せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่หนึ่งร้อยห้า ข้าเพียงแต่รู้สึกว่าเราสองคนกอดกันอยู่เช่นนี้ร้อนยิ่ง ข้าอยากจะไปนอนในผ้าห่มอีกผืน เซินหยวนพูดพร้อมดิ้นเบาๆ เดิมทีบนเตียงปูผ้าห่มไว้สองผืน ตอนนี้พวกเขาสองคนนอนอยู่ในผ้าห่มที่อยู่ริมด้านนอก ส่วนผ้าห่มที่อยู่ด้านในก็ปล่อยวางอยู่อย่างนั้น ไม่อนุญาต หลี่ซิวเหยากระชับแขน โอบเอวบางของนางไว้แน่น ศีรษะก็ซุกตรงซอกคอนาง ต่อไปเจ้าต้องนอนผ้าห่มผืนเดียวกับข้า อีกผืนเอาออกไปเสีย พูดพลางหลี่ซิวเหยายังยื่นเท้ายาวไปเตะผ้าห่มผืนนั้น ที่เดิมทีปูไว้อย่างเรียบร้อยจนยับยู่ ก่อนออกแรงเตะมันไปไว้ในมุมหนึ่ง เห็นวิธีการที่ดูเป็นเด็กน้อยของเขา เซินหยวนก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดีแล้ว เดิมดูเป็นคนที่เย็นชาและเคร่งขรึมมากแท้ๆ แต่ตอนนี้เขาถึงกับทำเรื่องเหมือนเด็กๆเช่นนี้ออกมา เวลานี้หลี่ซิวเหยาก็กระแสศีรษะเข้าหาซอกคอนางอีก ลมหายใจเผาร้อนเป่ารถบนแก้มนาง พวกเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว เจ้าเข้าใจหรือไม่ ระหว่างสามีภรรยาต้องสนิทแนบแน่นจนเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน เซินหยวนไม่ได้พูดอะไร นางกับหลี่ซิวเหยาเพิ่งจะทำเรื่องที่สนิทแนบแน่นที่สุดระหว่างสามีภรรยาก็จริง แต่ให้ในใจนางรู้สึกสนิทแนบแน่นกับเขาด้วย เกรงว่านางคงทำไม่ได้ หลี่ซิวเหยาเองก็รู้ดีถึงจุดนี้ ทว่าไม่เป็นไร เขาย่อมจะทำให้นางค่อยๆยอมรับตนเอง ไม่เพียงแค่ด้านร่างกายเท่านั้น สำคัญที่สุดคือรวมถึงด้านจิตใจด้วย ยังมีเวลาอีกทั้งชีวิต เขารอไหว ด้วยเหตุนี้หลี่ซิวเหยาจึงไม่ได้พูดเรื่องนี้ต่อ เพียงแต่ตบหลังเซินหยวนเบาๆ พลางกล่าวเสียงนุ่ม ยังเช้าอยู่ เจ้านอนต่ออีกครู่หนึ่งเถอะ แต่อันที่จริงก็ไม่เช้าแล้ว เมื่อครู่พวกเขาพูดคุยกันได้ครู่เดียว ท้องฟ้าด้านนอกก็ค่อยๆสว่างขึ้นมา คิดว่าคงจะยามเหมาแล้ว เซินหยวนรู้ว่าเจียงซื่อเป็นคนที่ชอบวางกฎกำราบลูกสะใภ้ กลางคืนเจียงซื่อจะนอนเร็ว ตอนเช้าจึงตื่นเร็วตาม พอนางตื่นขึ้นมา ก็อยากเห็นลูกสะใภ้ไปคารวะ มิเช่นนั้นนางจะไม่พอใจ ชักสีหน้าสารพัดใส่ไม่พอ ยังจะพูดจากระทบกระเทียบแดกดันใส่ด้วย รวมถึงให้คนผู้นั้นทำงานที่จุกจิกหยุมหยิมที่ทรมานคนอย่างที่สุดด้วยชาติก่อนภายหลังที่แต่งเข้ามา เซินหยวนก็ถูกคำพูดกระแนะกระแหนของเจียงซื่อทำให้โมโห จนต้องร้องไห้เงียบๆเป็นประจำ แต่นางก็ทำอะไรไม่ได้ ในครอบครัวหนึ่ง หากสามีของเจ้ายังไม่ปกป้องเจ้า ยังจะมีผู้ใดปกป้องเจ้าอีก ชาติก่อน หลี่ซิวหยวนไม่สนใจนางโดยสิ้นเชิง เซินหยวนนึกถึงเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา ตรงหน้าก็คล้ายมองเห็นใบหน้าใจจืดใจดำของเจียงซื่ออีกครั้ง หูก็คล้ายได้ยินถ้อยคำกระแนะกระแหนเหล่านั้นของนางเช่นกัน และยังมีมือของตนเอง เจียงซื่อเป็นคนชอบกินผลไม้เปลือกแข็ง แต่นางไม่อยากให้สาวใช้แกะเปลือกพวกมัน เอาแต่จะเรียกให้ลูกสะใภ้ของตนทำให้ เรื่องที่ชาติก่อนเซินหยวนเกลียดและกลัวที่สุดก็คือการแกะเปลือกผลไม้เปลือกแข็ง ส่วนอีกอย่างก็คือการคัดพระสูตร นางจำได้ว่าห้องริมฝั่งตะวันออกของเจียงซื่อถูกปรับเปลี่ยนเป็นห้องพระ ด้านในมีพระโพธิสัตว์กวนอิมสูงราวสามชื่อตั้งบูชาอยู่องค์หนึ่ง บนชั้นหนังสือที่ด้านข้างวางพระสูตรไว้มากมายหลายเล่ม เวลาเจียงซื่อไม่มีงานก็จะเรียกนางไปหา แล้วหยิบพระสูตรจากบนชั้นลงมาเล่มหนึ่งให้นางคัด แกะเปลือกผลไม้เปลือกแข็งนั้นเจ็บนิ้ว คัดพระสูตรก็ปวดข้อมือ เจียงซื่อมีวิธีการต่างๆนานาในการทรมานคนอยู่เสมอ ใจจริงเซินหยวนไม่อยากจะเห็นเจียงซื่ออีก แต่อย่างไรวันนี้ก็เป็นวันแรกหลังจากนางแต่งเข้ามา ตามธรรมเนียมนางต้องไปยกน้ำชาคารวะอีกฝ่าย รวมถึงต้องทำความรู้จักกับญาติสามี หากไปสายเกรงว่าคงจะไม่ดี ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงพูดขึ้นเสียงเบา ควรลุกขึ้นได้แล้ว อีกเดี๋ยวยังต้องไปยกน้ำชาคารวะท่านแม่อีก หากไปสายเกรงว่านางจะไม่พอใจ ไม่เป็นไร หลี่ซิวเหยากดมือกระชับร่างเซินหยวนเข้าในอ้อมกอดตนเองอีกครั้ง เจ้าสนแต่เรื่องนอนก็พอ เรื่องอื่นมีข้าจัดการ ครั้นแล้วเขาก็ก้มหน้ามองเซินหยวน เสียงก็เบาลง ข้ารู้ว่าเมื่อคืนเจ้าต้องเหนื่อยเป็นแน่ นอนต่ออีกครู่หนึ่งจะดีกว่า ได้ยินหลี่ซิวเหยาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เซินหยวนก็รู้สึกใบหน้าร้อนสู้ นางจึงหยุดพูดแล้วหลับตาลงอีกครั้ง เทียนมงคลสีแดงสดคู่หนึ่งบนโต๊ะยาวด้านข้างยังจุดอยู่ แสงเทียนสีส้มอุ่นลอดเข้าม่านมุ้งสีแดงสด หลี่ซิวเหยาจึงสามารถมองเห็นรอยเลือดฝาดบนดวงหน้าขาวหมดจดของเซินหยวนได้ ต่อให้ภายนอกนางดูนิ่งเฉยเพียงไร แต่ที่สุดแล้วในใจก็ยังคงเขินอาย และเขาก็รักท่าทางเอียงอายเช่นนี้ของนางอย่างที่สุด อย่างนี้ถึงจะทำให้เขารู้สึกว่านางสดใสมีชีวิตชีวา หลี่ซิวเหยานึกถึงท่าทางทำอะไรไม่ถูกของเซินหยวนขณะอยู่ใต้ร่างเขาขึ้นมาอีก แล้วอดจะรู้สึกสำราญใจไม่ได้ มุมปากจึงโค้งขึ้น ต่อจากนั้นเขาก็กอดเซินหยวนไว้แน่น แล้วหลับตาลงเช่นกัน ครั้นเซินหยวนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าท้องฟ้าด้านนอกสว่างมากแล้ว ส่วนหลี่ซิวเหยาก็ไม่รู้ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ กำลังมองนางอยู่ด้วยสายตาจดจ่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกเขามองเยี่ยงนี้มานานเท่าไหร่แล้ว เจ้าตื่นแล้ว มองเห็นเซินหยวน หลี่ซิวเหยาก็ขยับมาจุมพิตหว่างคิ้วนางทีนึง ก่อนจะเอ่ยถามเสียงกลั้วหัวเราะ หลับสบายหรือไม่ เซินหยวนไม่ตอบ กลับย้อนถามแทน ท่านตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ไฉนไม่ปลุกข้าด้วย น้ำเสียงมีแววต่อว่า หลี่ซิวเหยามิได้ใส่ใจ กลับพูดยิ้มยิ้มว่า ข้าเห็นเจ้านอนหลับสนิท จึงมิได้ปลุกเจ้า แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงอย่างไร วันนี้ก็ไม่มีงานอยู่แล้ว จะไม่มีงานได้อย่างไรเล่า เซินหยวนคิดในใจ ยังต่อว่าอยู่บ้าง วันนี้เป็นวันแรก หลังจากนางแต่งเข้ามา ต้องไปยกน้ำชาคารวะเจียงซื่อ แล้วเจียงซื่อก็เป็นคนตื่นเช้าปานนั้น ยามนี้คงรอนางไปหา อยู่ที่เรือนใหญ่นานแล้วเป็นแน่ เกรงว่าพอนางไปถึง เจียงซื่อจะต้องไม่มีสีหน้าที่ดีให้นางแน่นอน เซินหยวนพลิกตัวลุกขึ้นนั่ง ทำท่าจะเอื้อมไปหยิบชุดนอน ที่เมื่อคืนถูกหลี่ซิวเหยาโยนไปไว้บนตู้หัวเตียง กลับถูกอีกฝ่ายยกมือกดเอาไว้ ข้างนอกหนาว ข้าจะไปหยิบเสื้อมาให้ เจ้าสวมแล้วค่อยลุกขึ้น พูดจบ หลี่ซิวเหยาก็เลิกผ้าห่มลงจากเตียงไป บนร่างเขาก็มิได้สวมชุดนอนเช่นกัน จู่ๆเลิกผ้าห่มลงไปเช่นนี้เซินหยวนจึงมองเห็นแผ่นหลังหนากว้างบั้นเอวสอบรวมถึงลำขายาวแข็งแรงทั้งสองข้างของเขาโดยไม่ทันระวังนางรีบเบือนหน้าหนีไปมองถุงหอมสีชมพูดอกท้อที่แขวนอยู่บนมุ้งทว่าใบหน้ายังคงอดจะแดงขึ้นมาไม่ได้ คนผู้นี้ก็จริงๆเลยเชียวไม่รู้จักอายสักนิด ขณะหลี่ซิวเหยากลับมาอีกครั้งบนร่างเขาก็สวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนั่นเป็นชุดเซินอีผ้าต่วนสีนิลตรงผ้าต่วนที่กุนเป็นขอบคอและแขนเสื้อล้วนเป็นลายเมฆมงคลสีแดงสดบนแถบรัดเอวก็มีลายเดียวกันดูแล้วให้ความรู้สึกเหมาะแก่งานเฉลิมฉลองและยังชวนให้คนรู้สึกว่าสุภาพสง่างามอย่างยิ่งในมือหลี่ซิวเหยาถือเสื้อผ้าที่พับไว้เรียบร้อยมาด้วยเป็นเสื้อตัวยาวผ่าหน้าสีชมพูดอกท้อปักดิ้นทองลายดอกเหมยและกระโปรงจีบเล็กสีแดงสด นี่เป็นชุดที่ข้าสั่งให้คนตัดมาให้เจ้าเห็นเซินหยวนมองชุดในมือตนเองหลี่ซิวเหยาก็อธิบาย ข้าไม่รู้ว่าสาวใช้ของเจ้าวางเสื้อผ้าอื่นๆของเจ้าไว้ที่ใดเรื่องเหล่านี้บุรุษอย่างหลี่ซิวเหยาย่อมจะไม่รู้แต่เขาถึงกับสั่งตัดชุดให้นางเขาไม่รู้ส่วนสูงและสัดส่วนของนางเสียหน่อยแล้วให้คนตัดเสื้อผ้าให้นางได้อย่างไรกันทว่าเซินหยวนนึกถึงเรื่องที่ชิงเหอแอบกระซิบบอกนางเมื่อคืนขึ้นได้ หูหยินบ่าวได้ยินมาว่าชุดเจ้าสาวของท่านเป็นนายท่านไปร้านตัดเสื้อแล้วสั่งให้คนตัดออกมาด้วยตนเองเวลานั้นเขาบอกส่วนสูงและสัดส่วนของท่านออกมาได้ครบถ้วนในคราวเดียวยังไม่พอแม้แต่เรื่องว่าแต่ละจุดบนชุดเจ้าสาวควรปักลายอะไรนายท่านก็สั่งไว้ล่วงหน้าทั้งหมดเชียวนะเจ้าคะ หากเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่หลี่ซิวเหยาจะสั่งตัดเสื้อผ้าให้นางด้วยตนเองล่วงหน้าเซินหยวนจึงพยักหน้าก่อนเอ่ยว่า รบกวนท่านไปเรียกสาวใช้ของข้าเข้ามาทีหลี่ซิวเหยาได้ยินแล้วกลับไม่ได้เดินออกไปแต่เดินมาหน้าเตียงแทนหลังวางเสื้อผ้าชุดที่ถืออยู่ในมือลงบนผ้าห่มแพรแล้วเขาก็มุ่นคิ้วมองเซินหยวน ข้าเคยบอกแล้วว่า ไม่ต้องพูดจาเกรงอกเกรงใจข้าถึงเพียงนี้อีกพวกเราเป็นสามีภรรยากันแล้วเป็นคนที่สนิทสนมใกล้ชิดกันที่สุดในโลกนี้เซินหยวนอึ้งไปเล็กน้อยหากกล่าวจากด้านร่างกายพวกนางเป็นคนที่สนิทสนมใกล้ชิดที่สุดในโลกนี้แล้วจริงๆแต่หากกล่าวจากด้านจิตใจ ยังคงมีบางเรื่องติดค้างอยู่ในใจนางเสมอมา ไม่ว่าอย่างไรนางก็ยังทำใจสนิทสนมกับเขาโดยไร้ช่องว่างไม่ได้ทว่าภายนอกนางยังคงตอบอย่างคล้อยตาม ข้าทราบแล้ว หลี่ซิวเหยามองเซินหยวนด้วยแววตาจนใจอยู่บ้าง เขารู้ว่าเซินหยวนฟังคำพูดนี้ของเขาไม่เข้าหัวแม้เพียงนิดทว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูไฉเว่ย ชิงเหอและชิงจูมารออยู่ในลานเรือนด้านนอกนานแล้ว แต่เนื่องจากไม่ได้ยินหลี่ซิวเหยากับเซินหยวนเรียกให้พวกนางเข้าไปปรนนิบัติ พวกนางจึงไม่กล้าเข้าไป เอาแต่ยืนรออยู่ในลานเรือน ยามนี้มองเห็นหลี่ซิวเหยาเปิดประตู พวกไฉเวยทั้งสามคนก็ย่อตัวคารวะเขา นายท่าน หลี่ซิวเหยาพยักหน้าก่อนสั่ง ฮูหยินตื่นแล้ว พวกเจ้าเข้ามาปรนนิบัติ พวกไฉเวยสามคนรีบรับคำ จากนั้นก็เดินเข้ามาในห้อง เห็นพวกนางสามคนเข้ามาแล้ว เซินหยวนก็เรียกไฉเวยมาสั่งเสียงเบา ให้นางไปหยิบชุดตัวในมาให้ตนสวม ไฉเวยมองชุดนอนสีชมพูดอกไห่ถังที่ถูกโยนไปไว้บนตู้หัวเตียง ก่อนจะมองเห็นว่าแม้บนตัวเซินหยวนจะมีผ้าห่มคลุมตัวอยู่ แต่ลาดไหล่ยังคงโผล่ออกมา ดูท่าคงไม่ได้สวมใส่อะไร ไฉเวยจึงอดจะหน้าแดงเรื่อขึ้นมาไม่ได้ กุลีกุจอหมุนตัวไปหยิบเสื้อผ้ามา หลี่ซิวเหยาไปล้างหน้าบ้วนปากในห้องริมฝั่งตะวันออก ครั้นเขาจัดการตนเองเสร็จและเดินออกมา ก็ได้ยินไฉเว่ยกำลังถามเซินหยวนว่า ฮูหยิน วันนี้ท่านจะสวมชุดใดดีเจ้าคะ เซินหยวนตอบยิ้มยิ้ม บนเตียงมีชุดหนึ่งวางอยู่ เป็นชุดนั้นแล้วกัน หลี่ซิวเหยาได้ยินแล้ว ในดวงตาก็ปรากฏรอยยิ้มจางๆ ต่อจากนั้นพอเซินหยวนสวมเสื้อผ้าชุดนั้นเสร็จ ก็เดินไปล้างหน้าบ้วนปากในห้องริมฝั่งตะวันออก อากาศหนาว หลังเซินหยวนล้างหน้าบ้วนปากเสร็จแล้ว จึงทาขี้ผึ้งกลิ่นมะลิลงบนหน้าและมือ ขณะเซินหยวนเดินไปนั่งลงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ไฉเวยก็ถามนางอีกว่า ฮูหยิน วันนี้ท่านจะให้แต่งเครื่องประทินโฉมหรือไม่เจ้าคะ ที่แล้วมาเซินหยวนไม่ชอบทำเรื่องพวกนี้ แต่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ ไฉเวยไม่แน่ใจจึงเอ่ยถาม เซินหยวนคิดแล้วก็ตอบว่า แต่งแล้วกัน แต่ไม่ต้องหนามาก ถ้าแต่งเหมือนเมื่อวานที่เข้าพิธีแต่งงาน เซินหยวนรู้สึกว่าออกจะหนาเกินไป นางรู้สึกอึดอัดไปทั้งวัน ไฉเวยรับคำก่อนจะแต่งเครื่องประทินโฉม และเกล้าผมให้เซินหยวนอย่างคล่องแคล่วว่องไวในเมื่อตอนนี้เซินหยวนแต่งงานเป็นภรรยาผู้อื่นแล้ว ย่อมไม่อาจทำทรงผมแบบหญิงสาวที่ยังไม่ออกเรือนได้อีกต่อไป ต้องเก็บผมขึ้นไปทั้งหมด ทว่านางมีผมหนา ด้านหลังจึงต้องใช้ที่คาดผมผีเสื้อทำจากทองฝั่งทับทิมคาดเอาไว้ไฉเวยหยิบกล่องเครื่องประดับที่เมื่อวานพวกนางนำมาจากจวนสกุลเซินมาให้เซินหยวนเลือกเครื่องประดับที่จะใช้ในวันนี้ เวลานี้ก็เห็นหลี่ซิวเหยาเดินเข้ามาเสียก่อน เซินหยวนมองเห็นเขาเดินมาจากเงาสะท้อนในคันช่องสำริดที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง รูปร่างเขาสูงตระหง่านยิ่ง ยามก้าวเดิน สายตาไม่หลุกหลิก ดูบุคลิกท่าทางดีอย่างยิ่ง เซินหยวนจึงเอี้ยวตัวไปมองหลี่ซิวเหยา ทั้งที่ยังนั่งอยู่บนม้านั่งกลม ท่านรอนานแล้วหรือ ข้าใกล้จะเสร็จแล้ว ท่านโปรดรออีกสักครู่ นางยังคงพูดจาเกรงอกเกรงใจเขาเหมือนเดิม แม้ว่ายามนางพูดกับเขา บนใบหน้าจะมีรอยยิ้มแต้มอยู่ แต่เขายังคงรู้สึกได้ถึงความห่างเหินที่นางมีต่อเขา คล้ายว่ามีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นกลางระหว่างพวกตน หลี่ซิวเหยาอยากจะเดินเข้าหา แต่เซินหยวนกลับเอาแต่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับ ถึงขั้นว่ายังผลักไสเขาไม่หยุดหย่อนอีกด้วย หลี่ซิวเหยารู้สึกจนใจยิ่ง ทว่าเขาก็รู้เช่นกันว่า อาศัยแค่คำพูดอย่างเดียว ไม่มีประโยชน์ เรื่องนี้ยังคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาจึงเดินไปเอื้อมมือ เปิดกล่องฝังมุกสองสามใบ ที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งออก ก่อนจะเห็นว่าด้านใน ล้วนแต่เป็นเครื่องประดับที่วิจิตรบรรจงสารพัดแบบ มารดาของเซินหยวนมอบเครื่องประดับให้นางเป็นประจำ ตั้งแต่เล็ก ยังมีส่วนที่คุณหนูของสกุลเซินล้วนได้รับแบ่งไปในแต่ละปี รวมกับส่วนที่เป็นสินเจ้าสาวของมารดา เท่านี้นางก็มีเครื่องประดับถึงสามกล่องเต็มๆแล้วทว่ายามเห็นกล่องสองสามใบที่หลี่ซิวเหยาเปิดออกในยามนี้ เซินหยวนก็ยังคงตระหนกตกใจอยู่เล็กน้อย จากนั้นก็ได้ยินหลี่ซิวเหยากล่าวว่า ไม่รู้ว่าเจ้าชอบเครื่องประดับอะไร ทอง เงิน หยก โมรา หรือไข่มุก ข้าจึงซื้อกลับมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย หลี่ซิวเหยาเปิดกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสใบเล็กสองใบที่วางอยู่ด้านข้างออกอีก คราวก่อนข้าเห็นบนข้อมือขวาเจ้าสวมกำไลทองไว้คู่หนึ่ง ข้าจึงซื้อกำไลมาด้วยสี่คู่ เจ้าลองดูว่าชอบคู่ใด ในกล่องมีกำไลวางอยู่ทั้งหมดสี่คู่ เป็นหยกขาวมันแพะหนึ่งคู่ หยกเขียวหนึ่งคู่ ทองถักฝังไข่มุกหนึ่งคู่ และโมราแดงอีกหนึ่งคู่ เซินหยวนต้องตระหนกอีกครั้ง ชั่วครู่ให้หลังนางถึงได้ตอบ ขอบคุณท่านมาก ข้าชอบทั้งหมด หลี่ซิวเหยาได้ยินแล้ว ก็ยื่นมือหยิบกำไลหยกขาวมันแพะคู่นั้นขึ้นมา แล้วจับมือซ้ายของเซินหยวนมาสวมลงไปอย่างเบามือ จากนั้นก็หยิบกำไลทองถักฝังไข่มุกอีกคู่ มาสวมลงไปบนข้อมือขวา เซินหยวนก้มหน้ามองกำไลทั้งสองคู่ บนข้อมือตนเอง อดจะยิ้มเตือนขึ้นมาไม่ได้ ทีนี้ก็ดูระยิบระยับ มาลังมาเลืองโดยแท้ ครั้นเซินหยวนแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อย หลี่ซิวเหยาก็เดินไปเรือนใหญ่ด้วยกันกับนาง เรือนจิ้งหยวนตั้งอยู่ตรงมุมตะวันออกเฉียงใต้ของจวนสกุลหลี่ ห่างไกลผู้คนยิ่ง ในชาติก่อนก็เป็นที่พักของหลี่ซิวเหยาเช่นกัน ดังนั้นเซินหยวนจึงไม่เคยย่างกรายเข้ามา อีกทั้งเมื่อวานนางก็ถูกคนส่งเข้าห้องนอน โดยที่คลุมหน้ามาตลอดทาง ด้วยเหตุนี้นางจึงไม่รู้ว่าเรือนจิ้งหยวนมีสภาพเช่นไรกันแน่ ครั้นยามนี้ได้เห็นก็พบว่าเป็นเรือนขั้นสองเล็กๆ อันที่จริงมิได้ใหญ่โตนัก เพียงแต่จวนสกุลลีก็มิได้ใหญ่โตอยู่แล้ว สามารถแยกเรือนขั้นสองเล็กๆเช่นนี้ออกมาได้ ก็นับว่าหาได้ยากมาก เซินหยวนยังจำได้ว่า ต่อมาพอองค์ชายรองขึ้นครองราชย์ หลี่เป่าอีได้เป็นไทเฮา เจียงซื่อก็รู้สึกว่าตนเองเป็นถึงมารดาของไทเฮา เป็นถึงยายแท้ๆของฮ่องเต้แล้ว จึงอยากจะอยู่บ้านที่ใหญ่ขึ้น แต่ในเมื่อเจียงซื่อมีเงินไม่พอ หลี่เป่าอีก็ไม่อยากถูกสกุลซ่งจับจุดอ่อนใดๆ มาโจมตีนาง ดังนั้นจึงคัดค้านเรื่องเรือนใหม่นี้อย่างหนัก สุดท้ายเรื่องนี้จึงทำได้เพียงล้มเลิกไป ทว่าแม้เรือนจิ้งหยวนจะไม่ใหญ่ แต่กลับเก็บกวาดได้สะอาดเรียบร้อย และมีต้นไม้ปลูกไว้หลายต้น คิดว่ายามออกดอกในฤดูใบไม้ผลิ ทั้งลานเรือนจะต้องงดงามมากแน่นอน ครั้นเดินออกจากประตูเรือนแล้ว เดินไปทางซ้ายอีกระยะหนึ่ง ทุกอย่างตรงหน้าก็ค่อยๆเริ่มเป็นที่คุ้นเคย มีทางเดินใหญ่พาดจากเหนือมาใต้อยู่สายหนึ่ง ทางใต้มีเรือนเล็กอยู่เรือนหนึ่ง เซินหยวนรู้ว่านั่นคือเรือนหุยชุน เดิมทีเป็นที่ที่ให้นางกับหลี่ซิวหยวนอาศัยหลังจากแต่งงาน แต่หลังจากแต่งงานหลี่ซิวหยวนก็ไม่เคยเหยียบเข้าประตูเรือนนั้นเลย นางอาศัยอยู่ในนั้นอย่างเงียบเหงาคนเดียวถึงห้าปี เมื่อมุ่งหน้าต่อไปตามทางที่ด้านหน้าก็มีประตูเรือนแห่งหนึ่ง หญิงรับใช้สูงวัยสองสามคนที่อยู่หน้าประตูมองเห็นหลี่ซิวเหยากับเซินหยวนเดินมา ก็รีบย่อตัวคารวะคนทั้งสอง เรียกขานพวกเขาว่าคุณชายใหญ่ฮูหยินใหญ่ ครั้นเข้าประตูเรือนแห่งนี้ไป ก็จะเจอเรือนใหญ่อันเป็นที่พักของเจียงซื่อแล้ว เรือนใหญ่ของเจียงซื่อเป็นเรือนขั้นสาม เจียงซื่อพักอยู่ในห้องใหญ่ของเรือนตรงกลาง ประตูสีดำสองบาน ยามนี้กำลังเปิดกว้าง ทว่าด้านในกลับเงียบสงัด มองไม่เห็นสาวใช้สักคน เซินหยวนรู้ดีว่าเจียงซื่อเป็นคนเช่นไร นางชอบแสดงอำนาจข่มเหงคนจนเป็นนิสัย คิดว่าถ้ามิใช่เกรงกลัวฐานะแม่ทัพใหญ่ของหลี่ซิวเหยาในยามนี้ ประตูเรือนสองบานนี้คงจะปิดอยู่ให้พวกนางต้องเคาะเอาแล้ว เพียงแต่วันนี้พวกนางมาช้าไปจริงๆ เซินหยวนเงยหน้ามองดวงอาทิตย์เหนือศีรษะ คิดว่าคงใกล้ถึงกลางยามเฉินแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ